สุขแบบบ้านๆอดีตพระเอกเบื่อเมืองกรุงผันตัวเป็นพ่อค้าที่ต่างจังหวัด ก่อนหน้านี้มีภาพของนักแสดงมากฝีมือทองขาวขุนศรีรักษา ไปยืนปิ้งหมูสะเต๊ะขายอยู่ที่ร้านอาหารในจังหวัดราชบุรีบ้านเกิดหลายคนสงสัยออกจากวงการบันเทิงหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดพี่ทองขาวได้เปิดเผย ว่าตนกับภรรยาที่ผันชีวิตครอบครัวมาเปิดร้านขายสะเต๊ะเนื้อและไก่รวมถึงผัดไทย รวมกับเพื่อนที่ขายก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อโดยเปิดมาได้สักพักแล้ว มีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่เข้ามาอุดหนุนเรื่อยๆ บางครั้งทำไม่ทันเพราะลูกค้าเยอะ ลูกค้าบางคนก็จะมาช่วยหั่นเนื้อ ช่วยย่างให้ บางคนก็จะมาขอถ่ายรูปด้วย ส่วนเหตุที่กลับมาอยู่ราชบุรีเพื่อต้องการดูแลแม่ แต่หลังจากแม่เสียไปแล้วก็ไม่อยากกลับกรุงเทพอีก เพราะรู้สึกเบื่อเรื่องรถติด ส่วนคิวแสดงตอนนี้มีหนังใหญ่หนังรองยังถ่ายทำไม่เสร็จ เป็นพวกซีรีส์มีงานเข้ามาเรื่อยๆ รับงานเหมือนเดิมว่างก็มาทำของส่งลูกค้าสนุกดี เวลาเห็นคนกินของเราแล้วรู้สึกอร่อย ขอขอบคุณทุกคน เวลาไปเจอทุกวันนี้ก็ขอถ่ายรูปด้วย ทำให้เรามีความสุข ขอบคุณที่ไม่ลืม